ครับผมขั้นตอนแรกก็คือให้ใช้เป็นปุ่มปิดเครื่องกับปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ กดค้างไว้พร้อมกันนะครับ จนกว่าหน้าจอจะมีตัวหนังสือตัวเล็กๆภาษาอังกฤษโชว์ขึ้นมานะครับ นะครับผมเขาก็จะขึ้นมาว่า select boot mode ให้ใช้เป็นปุ่มบวกนะครับ เพื่อเลื่อนนะครับผม แล้วก็ปุ่ม volume volume down เนี่ยเพื่อกดยืนยันนะครับ ก็คือให้เลื่อนไปอยู่ที่ recovery mode นะครับ แล้วก็กดลดเสียงนะครับ เพื่อยืนยันการดำเนินการนะครับผม พอกดแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นในลักษณะนี้เลย อันนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนปกตินะครับผมไม่ได้ผิดพลาดอะไร แล้วเขาก็จะขึ้นว่าไม่มีคำสั่งนะครับ พอขึ้นว่าไม่มีคำสั่งแล้วเนี่ย ให้กดปุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คือจะเป็นปุ่มปิดเครื่องกับปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ กดค้างไว้นะครับ อ่า ก็คือให้กดปุ่ม power ค้างไว้ก่อน แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ตาม แล้วปล่อยมือพร้อมกันนะครับ คราวนี้เนี่ยหน้าจอก็จะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษโชว์ขึ้นมาหลายๆบรรทัดนะครับผม ก็คือแต่ว่าในหน้าจอเนี้ยคำสั่งก็คือ use volume up and down เนี่ย เพื่อเลื่อนนะครับ ใช้ปุ่มเพิ่มลดเนี่ยเพื่อเลื่อน cursor เลย แล้วก็ถ้าจะยืนยันการดำเนินการที่บรรทัดไหนนะครับ ให้ใช้เป็นปุ่ม power เราก็จะเลือกยืนยันการดำเนินการที่ Wipe Data Factory Reset นะครับ ก็ใช้ปุ่ม power นะครับ เราเลื่อนลงมาที่ yes delete all user data นะครับ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งที่ปุ่ม power นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ด้านล่างหน้าจอเนี่ยเขาก็จะขึ้นว่า wiping data นะครับ formatting data ก็คืออยู่ระหว่างการ format หรือว่าลบข้อมูลในตัวเครื่องอยู่นะครับผมก็จะขึ้นว่า data wipe complete นะครับ ที่บรรทัดสุดท้าย เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีหน้าจอติดขึ้นมา ก็ให้เลือกไปที่ reboot system now นะครับ เพื่อปิดเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลุ่มใช้ปุ่ม power ยืนยันเหมือนเดิม แล้วก็รอตัวเครื่องดำเนินการสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเขาจะใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งในการ reboot ข้อมูลขึ้นมานะครับ reboot ระบบของตัวเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับผม ก็จะนานกว่าการปิดเปิดเครื่องปกตินะครับ ก็จะโชว์เป็นโลโก้อยู่แบบนี้นะครับผม ครับผม เมื่อตัวเครื่องนะครับ รีเซ็ตตัวเองเสร็จแล้วเปิดติดขึ้นมาใหม่ครับ พอลูกค้าเปิดเข้าไปใช้งาน ก็จะเป็นการเริ่มใช้งานระบบใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นอันว่า Factory Reset หรือว่า Hard Reset เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ